สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารและการเรียนรู้ จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำวิธีการทำ E-Book เกี่ยวกับเรื่องเสาชิงช้า จากพวกเรานักศึกษาสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวศิรินี สิริธัญรัตน์ สอง นายปฏิภาณ บุรินทร์ สาม นางสาวณัฐฐา เกือกรำ สี่ นายณัฐกิจ สิงห์หัตถะ ห้า นายวรุษ เปลี่ยนสมัย ขั้นตอนแรกนะคะ คือการสืบค้นหาข้อมูลค่ะ เพื่อที่จะมาจัดทำเป็น E-Book นะคะ โดยกลุ่มของเราค่ะ เลือกที่จะไปค้นหาข้อมูลจากห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ซึ่งการเข้าใช้ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเรานะคะ ก็จะมีการสแกนบัตรนักศึกษาค่ะ ผ่านประตูนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลการใช้ห้องสมุดค่ะ จากนั้นนะคะ ก็สืบหาข้อมูลจากหนังสือที่สนใจค่ะ แล้วก็ระดมความคิดนะคะ เลือกหัวข้อที่น่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมนะคะ มาจัดทำเป็น E-Book ค่ะ หลังจากที่เรากำหนดหัวข้อในการทำ E-Book ได้แล้วนะคะ เราก็สืบหาข้อมูลโดยละเอียดต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ และรวบรวมข้อมูลต่างๆ มาจัดทำ E-Book นะคะ ซึ่งก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เมื่อได้รูปภาพที่เราต้องการครบแล้วนะคะ ก็นำเข้าสู่โปรแกรม Desktop Author ค่ะหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ค่ะนี่คือ หน้าตาของโปรแกรมนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
จากนั้นให้เลือกที่มุมบนซ้ายมือค่ะ New ค่ะ
ฝั่ง ซ้ายนะคะฝั่งจอนะคะ New ค่ะ
จะขึ้น Book Property ขึ้นมาค่ะ
ขนาดตาม
ให้กำหนดขนาด
ขนาดรูปภาพของเราเลยนะคะ
หนังสือให้เท่ากับขนาดของรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ
เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราเลือกที่อันดับแรกนะคะกดค่ะเลือก
จากนั้นให้เรานำไฟล์รูปภาพมาใส่นะคะโดยการ
Insert Image นะคะ ทาง
คลิก
Tools แถบฝั่งซ้ายมือนะคะ
ที่ Insert Image ในกล่อง Tools ทางด้านซ้ายมือค่ะ
และเลือกหน้าเอ่อหน้าปกนะคะ
หน้าแรกจะเป็นหน้าปกนะคะ
ปกหน้าเราจะให้อยู่ทางฝั่ง
หน้าปกเราจะให้อยู่ทาง
ขวามือนะคะ
ชิดขวามือนะคะ จัดให้พอดีกับขอบค่ะ
ค่ะแล้วกดตรงเพจนะคะ Add Page ค่ะ
ต่อไปนะคะกด
และเราก็จะมาเริ่ม
บวก
ใส่เนื้อหากันนะคะกดที่ Insert Image เหมือนเดิม
เพื่อเพื่อเพิ่มหน้า นะคะและนำเนื้อหามาใส่ค่ะ กด Insert Image เหมือนเดิม และเลือกหน้าเนื้อหาหน้าแรกของเราเลยนะคะ
ทำหนึ่งนะคะ หน้าแรกก็จะอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายลักษณะนี้
จัดให้พอดีกับขอบค่ะ
และหน้าสองจะอยู่ฝั่งขวานะคะ Insert Image เช่นเดียวกันค่ะ
และก็ Insert Image อีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกเนื้อหาหน้าต่อไป
ให้พอดีกันนะคะกับ
จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ
ขอบ
และก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
แบบนี้นะคะ และทำหน้าต่อไปในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใส่ปกหลังนะคะ และการ
ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการนำปกหลังมาใส่ค่ะ
ตั้งค่าหน้าปกนะคะ
เลือก Insert Image เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกปกหลังของเราค่ะ ปกหลังนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับปกหน้าก็คือปกหลังของเราจะชิดอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ
หลังจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะจะอยู่ตรงกันข้ามกับปกหน้านะคะ
จัดให้ตรงขอบค่ะ
ในพื้นที่สีขาวที่ว่างอยู่ทางด้านขวามือนะ
จากนั้นให้กด
คะ
Insert Box ในมา
ให้ Insert Box ค่ะ
เพิ่มในพื้นที่สีขาวด้านข้างนะคะ
และเลือกสีนะคะ ในกรณีนี้ขอเป็นสีเหลืองนะคะ
เลือกสีอะไรก็ได้ค่ะในกรณีนี้ขอเป็นสีเหลืองค่ะ และลากสีเหลืองให้เต็มพื้นที่นะคะ
ขยายให้เต็มทั่วพื้นที่สีขาวนะคะ เราสามารถ copy ไปใช้กับปกหน้าได้เลยนะคะ
เราสามารถ Copy ไปวาง ไว้ที่ พื้นที่สีขาวของปกปกหน้าได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะ ทำการ
ต่อไปจะเป็นการตั้งค่านะคะกด
ตั้งค่านะคะก็คือกดไปที่ Property ค่ะ
Property นะคะ
เลือก Book Transparency นะคะ
กด
แล้วกด Setting ค่ะ
Transparency Setting ตรงนี้นะคะ แล้วกดติ๊กถูกข้างหน้า
ให้ติ๊กถูก
With Transparency สองช่องตรงนี้ค่ะ
หน้า With Transparency ทั้งสองที่นะคะ กด เลือกสีค่ะ Select
Transparency Color นะคะ ให้เลือกสีเหลืองที่เราเลือกไว้เมื่อกี้
เราก็เลือกสีเหลืองให้ตรงกับที่ที่สีที่เราเลือกไว้นะคะ ทั้งสองอันค่ะ จากนั้นก็กดตกลงค่ะ
กดตกลงนะคะ จากนั้นเซฟค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเซฟค่ะ
กดเซฟนะคะ
เลือกโฟลเดอร์และสามารถกดเซฟได้ทันทีค่ะ
เมื่อเซฟเสร็จสมบูรณ์แล้วก็กด Package exe นะคะ
ต่อไปเราจะมาทำการแพ็กเกจไฟล์กันนะคะ กด Package exe ค่ะ เมื่อทำการแพ็กเกจไฟล์ exe เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปแบบอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ
เสร็จแล้ว